แจ็ค แฮริสัน หรือชื่อเต็ม แจ็ค เดวิด แฮริสัน เกิดเมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน 1996 ปัจจุบันอายุ 25 ปี ส่วนสูง 176 เซนติเมตร น้ำหนัก 86 กิโลกรัม เกิดที่เมืองสโต๊กประเทศอังกฤษ แจ็ค แฮริสันปีกซ้ายตัวเก่งของลีดยูไนเต็ดในปัจจุบัน จัดเป็นอีกหนึ่งผู้เล่นที่ต้องรอโอกาสอย่างนานแสนนานกว่าจะได้มีโอกาสเฉิดฉายบนฟอร์ย่าอย่างเต็มตัว ซึ่งประวัติของเขาถือว่ามีความน่าสนใจมากจริงๆ เจ้าตัวเซ็นสัญญาเข้าอะคาเดมี่ของลิเวอร์พูลตั้งแต่อายุ 6 ขวบ ซึ่งปีนั้นคือปี 2002 ก่อนจะโยกไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปีต่อมาทันที และอยู่ยาวจนถึงปี 2010 จนเขาอายุ 15 ปีเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามแข้งรายนี้ตัดสินใจเลือกทางเดินของตัวเอง หลังไม่ค่อยได้รับโอกาสเท่าไหร่ โดยการออกไปอยู่ที่สหรัฐอเมริกาเริ่มต้นชีวิตนักฟุตบอลใหม่ที่นั่นในปี 2013 ที่แมนฮัตตัน เอสซี หลังอยู่แมนฮัตตัน 2 ปี เจ้าตัวได้สัญญาระดับเยาวชนกับเวกฟอเรสต์เดมอนเดคอนในปี 2015 ก่อนในปี 2016 ในวัย 20 ปี จะถูกทางนิวยอร์กซิตี้แห่งเมเจอร์ลีกสหรัฐดึงไปเล่น
Now Villa. Harrison. Over the top of the box, takes the shot, and there it is! It is MLS start. Jack Harrison has his first Major League Soccer goal. It's 1-0 New York City.
ซึ่งในขณะนั้นทีมนี้เป็นพันธมิตรกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ในการดูแลของกลุ่มทุนซิตี้ฟุตบอลสปอร์ตกรุ๊ปโดยเขาอยู่ที่นั่น 2 ปีคือปี 2016 และ 2017 ผ่านการร่วมงานกับสตาร์ระดับโลกมาแล้วมากมาย อย่างดาวิด บิยา แฟรงค์ แลมพาร์ด อันเดรีย ปิเอโร และคนอื่นๆอีกมากมายก่อนจะลงเล่นต่อเนื่องถึง 60 นัด ทำไป 14 ประตู ซึ่งในช่วงมกราคมปี 2017 แฮร์ริสันถูกมิดเดิลโบในเดอะแชมเปี้ยนชิพยืมตัวมาใช้งาน แต่ก็ไม่ได้รับโอกาสอีกเท่าไหร่นัก กระทั่งปี 2018 แจ็ค แฮร์ริสันได้รับโอกาสที่ดีที่สุดอีกครั้งในอาชีพนักฟุตบอลอาชีพของเขา เมื่อทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ตัดสินใจดึงตัวเขามาจากนิวยอร์กซิตี้ด้วยสัญญายาว 4 ปี
Harrison into the box, the header, and it's in! What a cross by Jack Harrison!
But this is Jack Harrison they have to worry about. Villa in space. David Villa has done it!
แต่ตลอดระยะเวลาที่ซิตี้กอบโกยคว้าแชมป์แบบนับไม่ถ้วน แข้งรายนี้ไม่ได้รับโอกาสกับทีมชุดใหญ่แม้แต่นาทีเดียว แม้แต่รายการเดียว เพราะตั้งแต่ที่เรือใบสีฟ้าดึงตัวเข้ามาในวัย 22 ปี ก็ส่งตัวไปให้กับลีดยูไนเต็ดใช้งานทันทีในรูปแบบยืมตัว ก่อนที่เขาจะโด่งดังในเดอะแชมเปี้ยนชิพด้วยสไตล์การเล่นที่พลิ้วไหวดังสายลม ความเร็วสูง ยิงประตูได้เฉียบขาดแม่นยำทำให้ขึ้นมาเป็นตัวที่น่าจับตามองได้ไม่ยาก สุดท้ายแล้วแฮร์ริสันนำลีดยูไนเต็ดกลับมาคัมแบ็กกลับมาพรีเมียร์ลีกในรอบ 17 ปี ในฐานะแชมป์เดอะแชมเปี้ยนชิพภายใต้การคุมทีมของมาเซโล บิเอซ่าซึ่งแน่นอนเจ้าตัวเลือกรับใช้ทางลีดอีกครั้งในฤดูกาล 2020 ถึง 2021 ในสัญญายืมตัว โดยหลังจบฤดูกาลสัญญาก็จะหมดกับทางแมนซิตี้ทันที สุดท้ายทีมก็ต่อสัญญากับเจ้าตัวเผื่อดึงกลับมาใช้งานหรือขายออกจากทีมในอนาคต เขาลงเล่นให้กับยุงทองรวมทุกรายการถึง 37 นัด ยิงไป 8 ประตู พร้อมสไตล์การเล่นที่ถูกใจแฟนๆ จนพาทีมจบอันดับ 9 ของตารางคะแนน อย่างสุดเซอร์ไพรส์ก่อนที่สัญญาจะหมดกับทางแมนซิตี้ทำให้ลีดไม่รอช้าที่จะยื่นข้อเสนอคว้าตัวเข้ามาร่วมทัพด้วยค่าตัวถึง 11 ล้านปอนด์ ในฤดูกาล 2021 ถึง 2022 แฮร์ริสันยังคงเป็นกำลังหลักขึ้นเกมริมเส้นสลับกับลาฟินยา แม้ทีมจะยังฟอร์มไม่ดีนัก แต่ฟอร์มของเจ้าตัวถือว่าไม่มีตกไม่ธรรมดา ลงเล่น 17 นัด เขายิงไป 4 ประตู รวมกับ 1 แฮตทริก ซึ่งคาดว่าประตูทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่คงอีกไม่นานหลังเคยลงเล่นในชุดU21 ปีมาแล้ว 2 นัด ใครชอบคลิปนี้ฝากกด ไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ฟุตบอลที่เป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ขอตัวลาไปเพียงแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ